นะครับสว่างแล้ว สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Scented Story นะครับ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเราพาบล็อกไปร้านน้ำหอมร้านหนึ่งก็คือRebellion Lab and Perfume Bar นะครับ วันนี้เราจะพามาอีกร้านหนึ่งคือนี่เลยนะครับ Soulscape เดี๋ยวอาหารให้ดูป้าย ติ้งตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ซึ่งเขาจะอยู่ตรง Slow Combo นะครับที่จุฬาก็ผมมาส่วนตัวมาด้วยวินมอไซค์นะครับ ก็ง่ายดายมาก ถ้าสมมติว่าเป็น ถ้าไม่อยากมาด้วยวินเนี่ย MRT ได้นะครับ MRT สามย่านแล้วก็ขึ้นมาที่หลังสามย่านมิตรทาวน์นี่คือสามย่านมิตรทาวน์ เราก็สามารถที่จะเดินได้มาแป๊บเดียวเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ Soulscape นะครับ ขึ้นไปชั้น 2 ก็คือตรงบันไดตรงนี้เลยนะครับ ไปกัน ชั้น 2 นะครับเป็น Live Slowly นะครับ นี่สวยงาม เปิดเข้าประตูไป อากาศเย็นใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ กังวลว่ามาแล้วจะร้อนนะครับ ที่เราจะมาเราจะร้อนแต่ว่าไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นดีมาก ให้คะแนนเต็ม10นี่นะครับ ถึงแล้ว ตรงนี้ Soulscape จะอยู่ร้านที่2ชั้น2นะครับ ร้านสีเขียว สวยงามครับ ก็นี่จะมีชั้น สีเขียวนะครับ วางอยู่มากมาย โดยจะเริ่มจาก Sirodom เนาะฝั่งนี้เขาก็จะมีTi Amo Roma Pleaser Paris แล้วก็ Adore London ที่เป็นตัวใหม่นะครับ ก็มี Love Reflection ที่เป็นตัวขายดีของเขาเนาะ แล้วก็มีนี่ Love Actually ชอบมากนะครับ ซูมไหม นี่ Love Actually ชอบมากนะครับตรงที่มา แล้วก็จะมี อันนี้แบรนด์ชื่ออะไรนะครับ
Syncs ค่ะ
Syncs
น้ำหอมสายพลังงานใช่ก็จะมีน้ำหอม
อันนี้เหมือนจะเคยลองไปแล้ว
น้ำหอมที่เป็นแบบแปลบทสวดมนต์มาเพื่ออยู่ในรูปแบบของน้ำหอมแล้วก็จะมีข้างล่างจะเป็นน้ำหอมที่ใช้หลักการเดียวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยจีนนะคะใช่ก็จะมีธาตุทั้งห้าธาตุเลย
โอเค อันนี้ที่จะมีตัวบาล์มให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
โอเคครับ ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยแล้วตัวที่เราลองไปแล้วก็จะมีนี่ ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ลองไปแล้วเนาะ ก็คือ Oud the Sunshine แล้วก็มี คือเนื้อของเขาแล้วมีคอลกับพายแล้วก็ Artefactory ที่เป็นลายขายดีของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับจะมี อันนี้ที่ได้รางวัลจะเป็น Yellow House on the Rocky Island นะครับ ตัวนี้ได้รางวัลมาเยอะมากเลยนะเพราะว่าระดับเอเชียเขาก็ได้แล้วก็เป็น best seller ตัวหนึ่งของเขาด้วยนะครับราคาดีด้วย แล้วก็จะมีฝั่งนี้ เป็น Artepole นะครับ มาเดี๋ยวขอเริ่มของคุณแพรก่อนนะครับ ตัวเนี้ยตัวลายข้างล่างที่มีเป็นลาย love อะผมว่ามีความเป็น lean ทาง feminine กว่ามีอาจจะมีความเบอร์รี่แต่ว่าอาจจะมี hint ของ ความเป็น masculine บางอย่างเช่นมีความเป็น tobacco อะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าองค์รวมอะดู feminine แต่ว่าลายใหม่ของเขาอะที่เป็นลายเมืองอย่างโรมาที่เป็นความกาแฟหรือว่าปารีสที่เป็น neroli แล้วก็ลอนดอนที่มีความ green อะสามอันเนี้ยผมว่ามีความเป็นยูนิเซ็กซ์มากกว่า lean มาทาง masculine มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ผมว่าอย่าง Sirodom เนี่ยเขามี look อาจจะเป็น look ดู feminine เนาะแต่ว่า3อันเนี้ยไม่ได้ตะโกนความเป็น feminine ออกมาเลยมีความยูนิเซ็กซ์มีความ niche มากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองโดยเฉพาะตัวนี้นะครับนี่ โฟกัสไหมนี่นะครับ ปารีสที่ได้รางวัลเนาะบอกก่อนว่าในงานเนี่ยมี neroli เยอะมาก หลายแบรนด์มากที่เป็น neroli แต่ว่าตัวเนี้ยชนะเพราะฉะนั้นผมว่าตัวเนี้ยพิเศษจริงๆนะครับนี่ Paris Pleaser Paris นะครับ มาครับแบรนด์ต่อไปก็คือ Syncs นะครับ ซึ่ง Syncs เนี่ย เรามีของเขา1ขวดคืออันนี้นะครับเป็น นี่นะครับ ขวดนี้ของเขา ลายนี้เนี่ยเขาจะใส่ frankincense ในทุกๆขวดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นกลิ่นที่แน่นมานิดนึงกว่าลายปกติส่วนลายปกติเนี่ยจะเป็น5ธาตุนะครับมีนี่ เขาบอกว่าน้ำหอมของเขาเนี่ยเป็นน้ำหอมที่แบบเหมือน boost inner energy ของเราด้วยนะครับนี่มีทั้งไซส์นี้นะครับไซส์ นี่ไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ vial ด้วยซึ่งน้ำหอมของเขาเนี่ยนี่นะครับเป็น5ธาตุดังนี้ก็จะมี wood มี fire มี earth มี metal แล้วก็มี water นะครับเราสามารถเลือกน้ำหอมให้เข้ากับธาตุตัวเองได้เนาะก็คือดูจากชาร์ตนี่เลยแล้วก็ดูแบบว่าเอ๊ะว่าขวดไหนจะแบบ support พลังของเรานะครับก็ดูจากตรงนี้ได้เลยเนาะ ตัวขวดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับจะมากับน้ำหอมแบบนี้แล้วก็ตัว balm นะครับตัว balm เล็กๆ balm แบบถ้าจะไม่ผิด balm จะมีแบบ ทองอยู่ในนั้นด้วยอ่ะเนาะเป็นแบบทองคำเปลวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณซื้อ1กล่องคุณจะได้2อันในราคา 1,299 บาทนะครับ ส่วนลายนี้นะครับลายนี่ Energy Soul เนี่ยผมว่ามีความเบากว่าโปร่งกว่ากลิ่นสบายกว่ากลิ่นชิลกว่านะครับ ส่วนตัวชอบกลิ่นถ้าลายข้างบนอ่ะชอบนี้ชอบลักษมี อ๋อถ้าลายข้างล่างชอบ ตัวไหนนะเมื่อกี้ตัวนี้หรือเปล่า ไฟก็ดีนะครับ หรือว่าอันนี้ Wood ดีชอบ wood เนี่ยมันจะไม่ใช่กลิ่นไม้แบบ 100% ไม้นะแต่มันจะแบบออกป่าๆอะไรเงี้ยมีความเขียวๆดีมากๆครับ ลองทำได้ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็น Artepole นะครับทั้งหมดเลย ก็จะมีเยอะสุดในร้านนะครับก็จะอยู่ฝั่งข้างในสุดเนาะ ซึ่ง อันนี้ เราลองเราก็ทำรีวิวไปแล้วนะครับเป็นกลิ่นกาแฟส้มที่ดีมากๆนะครับเป็นกาแฟส้มผสมสวรสผสมความเป็น citrus สดชื่นเนาะ ดีมากๆแล้วกาแฟเนี่ยเป็นกาแฟที่ดีนะครับไม่ได้ dark เกินไปแล้วก็ความพิเศษของเขาคือมีมวลของดอกไม้ขาวนิดหนึ่งมาแทรกเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยดีมากๆอีกอันหนึ่งที่ขายดีมากของเขาจะเป็นนี่นะครับ Eau de Cream นะครับนี่มีเข้าออก flanker มาหลายตัวเลยนะ Eau de Cream Original จะเป็นตัวนี้ ใช่ไหม Eau de Cream จะมีอันนี้คือ Eau de Cream Original นะครับ แล้วก็นี่ Eau de Cream Joy แล้วก็ Eau de Cream Delight นะครับดีมากๆส่วนลายเนี้ยผมว่าเขาสดชื่นแล้วก็ทำได้ดีเลยเนาะแล้วก็จะมีลายขวดดำที่ดังมากๆของเขาอยู่แล้วเนาะ3ขวดก็จะมี นี่ Rose Oasis in Hellish Desert แล้วก็ Yellow House on the Rocky Island แล้วก็อันนี้นะครับเป็น Secret Valley No One Knows ดีมากๆนะครับก็จะสดชื่นแล้วก็ลายสแตมป์3ตัวนะครับ1 2 แล้วก็3นะครับแล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งคือว่าที่ร้านเนี่ย นี่นะครับเขาก็จะมีขวดสวยๆแบบนี้ซึ่ง ถ้าใครชอบลายเนี่ยก็จะมี merchandise ตรงนี้ด้วยนะครับ เสื้อน่ารักเสื้อเป็นลายเดียวกันกับขวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เป็น free size ใช่ไหม
มี free size มี L มี XL ค่ะ ใช่อย่างตัวนี้ก็เป็น Yellow House
อ๋อมี Yellow House ด้วย
ใช่ แต่ตัวนี้เป็น All the Green Joy ตัวนี้เป็น Bloom ก็จะมีทุกตัวเลยที่เป็นลายหนังยาชา
อันนี้นะครับเป็นงานรางวัลอีกตัวหนึ่งเนาะก็คือ Yellow House on the Rocky Island นะครับ อันนี้เป็น Asia Perfume Asia Perfume Foundation นะครับ ปี 2024 เนาะล่าสุดเลยตัวนี้ นี่ดู เห็นไหมร้านนี้เขารางวัลเยอะนะ มีหนึ่งอันนี้นะครับ AFP มี Thai Perfumer ปี 2022 แล้วก็มี นี่ The Art and Affection Award นี่นะครับ Honorable Mention นะครับ แล้วก็มีนี่อีกตัวหนึ่ง นี่ โอเค นี่นะครับ ตกงานรางวัลไปหนึ่งอันเนาะนี่ก็งานรางวัลอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ จาก AFP นะครับ Asia Perfume Foundation Scent of Pole ตัวหนึ่งเห็นไหมร้านนี้มีรางวัล1 2 3 4 4 ตัวตรงนี้นะครับ1 2 3 4 แล้วก็นี่ มี Sirodom ตัวหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นรางวัลแบบแน่นๆการันตีสุดๆ มานะครับ สรุป 3 แบรนด์ที่อยู่ที่Soulscape ก็คือนี่นะครับ แบรนด์แรก Sirodom นะครับ แบรนด์ที่ 2 ก็คือ Syncs และแบรนด์ที่ 3 ก็คือ Artepole นี่นะครับ ผมว่า 3 แบรนด์เนี้ยมีdynamic ของแบรนด์ที่ดีมากๆนะครับผมว่า 3 แบรนด์เนี่ยมีcharacter ที่ต่างกันเนาะขอเริ่มที่ Syncs ก่อน นี่ Syncs เนี่ยผมว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ relax มีความ chill มีความสบายเป็นหลักเนาะแม้ว่าเขาจะขายความเป็น ความ spiritual ใดๆเนี่ย แต่น้ำหอมของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะ มีความ chill มีความ relax มีความแบบ effortless อยู่พอสมควร ใครต้องการน้ำหอมที่chill สบายเนี่ย ก็ Syncs เป็นคำตอบที่ดีมากๆนะครับ ต่อมา Sirodom สำหรับ Sirodom นะครับผมว่าเขาคือความ luxury ที่มันไม่ตะโกนเขาคือ luxury จาก DNA เขาคือ luxury จากความ จากข้างในอ่ะเออไม่ตะโกนหอมแพงมีไลฟ์สไตล์ที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลายขวดธรรมดาเนาะลาย Love ต่างๆ หรือว่าจะเป็นลาย Paris Rome หรือว่าลอนดอนผมว่าเขาใส่ความ luxury มาที่ดีมากๆ เป็นความแพงที่ไม่เหมือนใคร สุดท้าย Artepole นะครับ ผมว่าเขามีความสนุกเขาความ joyful เขาคือความ สนุกอะ joyful ความ fun ทั้งหลายนะครับรวมไว้ที่แบรนด์นี้สดชื่นสนุกสนานนะครับ แล้วก็ผมว่า ทุกครั้งที่ดม Artepole ผมจะคิดถึงตอนเช้าความสดชื่นความ fresh energy อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการ energy ให้มาหา Artepole ครับ สรุปที่ energy comfort relax และ luxury และนี่คือ Soulscape อย่าลืมตามมาดูนะครับ